สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับผมสวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วได้ยินเสียง X ชัดเจนกดเลขหนึ่งให้หน่อยจ้าสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมนะใครที่เข้ามาแล้วได้ยินเสียง X ชัดเจนรบกวนกดเลขหนึ่งให้หน่อยครับขออนุญาตเช็คเสียงซาวเสียงนะครับผมว่าได้ยินกันชัดเจนหรือไม่นะครับผมใครที่เข้ามาแล้วได้ยินเสียง X ชัดเจนรบกวนกดเลขหนึ่งให้หน่อยครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วได้ยินเสียง X ชัดเจนรบกวนกดเลขหนึ่งให้หน่อยจ้าสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม X นครปฐมรับซื้อเหรียญเก่าแบงค์เก่านะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องเหรียญเก่าแบงค์เก่าที่ X รับซื้อนะครับว่ารับอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็เหรียญเก่าแบงค์เก่าที่พี่ๆมีเนี่ยมันมีราคาไหมใครที่เข้ามาแล้วได้ยินเสียง X ชัดเจนรบกวนกดเลขหนึ่งให้หน่อยครับนะขออนุญาตเช็คเสียงซาวเสียงนะครับเช็คเสียงนะว่าชัดเจนไหมนะครับผมใครที่ได้ยินเสียง X ชัดเจนกดเลขหนึ่งให้หน่อยครับสวัสดีพี่ๆทั้ง15ท่านนะครับผมนะสวัสดีพี่ๆทั้ง15ท่านด้วยนะครับใครที่เข้ามาแล้วได้ยินเสียง X ชัดเจนรบกวนกดเลขหนึ่งให้หน่อยจ้าสวัสดีพี่ไก่สวัสดีพี่สุพลนะครับผมนะฮะใครที่เข้ามาแล้วได้ยินเสียง X ชัดเจนกดเลขหนึ่งให้หน่อยครับนะสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทั้ง40ท่านนะครับผม นะใครที่เข้ามาแล้วได้ยินเสียง X ชัดเจนกดเลขหนึ่งด้วยนะครับผม สวัสดีพี่สวัสดีคุณอาดานะครับผมกดเลขหนึ่งให้หน่อยจ้าใครได้ยินชัดเจนกดเลขหนึ่งให้หน่อยครับสวัสดีคุณดีวายนะครับผมสวัสดีพี่ดีวายสวัสดีเพื่อนๆทั้ง100ท่านด้วยนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วได้ยินเสียง X ชัดเจนกดเลขหนึ่งให้หน่อยจ้าสวัสดีพี่ลูกขาคุณอุลูกสาวคนโตด้วยนะครับผมนะใครที่เข้ามาแล้วได้ยินเสียง X ชัดเจนกดเลขหนึ่งให้หน่อยนะครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับสวัสดีวันพุธวันนี้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาคุยกันครับเหรียญเก่าแบงค์เก่าที่ X รับซื้อมีอะไรบ้างนะครับผมแล้วเป็นแบบไหนมีราคาเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับผมแล้วก็เหรียญเปิดโอกาสให้พี่ซักถามนะครับเหรียญเก่าแบงค์เก่าที่พี่ๆมีสามารถพิมพ์ถามมาได้เลยว่ามีราคาไหมนะครับผม สวัสดี user 8838นะครับผมนะสวัสดีพี่ มาเบียนะครับผม <laughs> สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเหรียญเก่าแบงค์เก่าที่ X มี จะให้เพื่อนๆดูเนี่ยมันมีตัวไหนบ้างอะไรยังไงนะครับผมนะฮะสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยครับนะครับผมอ่ะใครที่เพิ่งชม X เป็นครั้งแรกนะครับและยังไม่ได้แคปหน้าจอสามารถแคปหน้าจอตรงนี้ไว้ได้นะครับผมนะฮะ แล้วก็รบกวนพี่ๆกดถูกใจเป็นกำลังใจให้ X ด้วยนะครับนะสวัสดีพี่ๆทั้ง500ท่านด้วยนะครับผมแตะหน้าจอรัวๆกดถูกใจเป็นกำลังใจให้ X นะครับนะสวัสดีพี่ๆทั้ง500ท่านด้วยนะครับผมแตะหน้าจอรัวๆกดถูกใจเป็นกำลังใจให้ X นะครับ สวัสดีพี่เจเดชสวัสดีอาจารย์จ๊าบสวัสดีพี่บงกฎนะครับผมนะ572ท่านนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วแตะหน้าจอรัวๆกดถูกใจเป็นกำลังใจให้ X นะครับนะหลายๆคนกดเลขหนึ่งมานะครับผมก็น่าจะได้ยินเสียง X ชัดเจนนะครับใครไม่ได้ยินเสียง X นะทักมาบอกหน่อยพิมพ์มาบอกหน่อยนะครับผมเสียง X ไม่ชัดเจนพิมพ์มาบอกหน่อยนะครับใครได้ยินเสียง X ชัดเจนกดเลขหนึ่งให้หน่อยครับนะสวัสดีพี่ๆทั้ง632ท่านด้วยนะครับผมนะฮะ เหรียญบาทพญาครุฑนะครับผมเหรียญบาทเรือหงส์เหรียญบาทพญาครุฑเหรียญ5พญาครุฑเก้าเหลี่ยมมีราคาไหมโอเคเดี๋ยวไปทีละรายการเลยแล้วกันนะครับผม ฮะเดี๋ยวไปกันทีละรายการเลยอยากให้ ดูเหรียญหรือแบงก์ก่อนนะครับบอกมาได้นะครับพี่ๆอ่ะเมื่อกี้ขออนุญาตนะครับผมติด เมื่อกี้ไลฟ์สดมันแบตมันจะหมดนะครับผมอ่ะใครมีแบงค์70แบบนี้กดเลข70ให้เองนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันถึงเรื่องแบงค์70ก่อนแล้วกันนะแบงค์ตัวนี้มีคนถามเอ็กเข้ามาเยอะนะครับว่ามีราคาไหมนะฮะใครที่มีแบงค์70แบบนี้กดเลข70ให้หน่อยครับ นะครับใครที่มีแบงค์70แบบนี้กดเลข70ให้เองนะครับนะฮะ ส่วนคนที่ไม่มีไม่เป็นไรแตะหน้าจอรัวๆกดถูกใจเป็นกำลังใจให้เองนะครับนะ600กว่าท่านมีคนแตะหน้าจอรัวๆมีคนกดถูกใจ29ครั้งเองนะครับน้อยใจจังเลยนะครับพี่ๆนะ <laughs> ไม่เป็นไรพี่ อ่ะรบกวนพี่ๆทั้ง600ท่านแตะหน้าจอรัวๆกดถูกใจเอาให้เต็มหลอดไปเลยพี่นะแตะหน้าจอรัวๆเอาให้มันเต็มหลอดไปเลยนะพี่นะใครที่มีแบงค์70แบบนี้กดเลข70ให้เองนะครับ ฮะสวัสดีเพื่อนๆทั้ง700ท่านด้วยนะครับผมใครที่เข้ามาแล้ว มีแบงค์70แบบนี้นะครับที่บ้านใครมีแบงค์70แบบนี้กดเลข70ให้เอ็กนะครับนะที่บ้านใครมีแบงค์70แบบนี้กดเลข70ให้เอ็กนะครับนะเดี๋ยวเอ็กพาไปดูนะฮะว่าแบงค์70เนี่ยแบบไหนมันถึงมีราคาและแบบไหนมันไม่มีราคาราคายังน้อยอยู่นะครับผมไม่มี <laughs> คุณต้องบอกไม่มีไม่มีไม่เป็นไรครับฟังไปด้วยกันเผื่อวันหนึ่งเจอนะครับคุณแหม่ม มีนะอะไรหลายคนกดเลข70กันมาเพียบเลยคุณปูบอกมีจ้าแบงค์70นะครับผมหลายๆคนกดมาเพียบเลยโอเคเดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกันเลยครับสำหรับแบงค์70นะครับผมถ้าแบงค์70เนี่ยเป็นแบงค์ที่ระลึกนะครับพี่ๆนะแลกกันมาเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วนะครับ X ยังเคยไปต่อแถวแลกที่ธนาคารเลยนะฮะ ตอนที่แรกเนี่ยX แลกมานะครับผมตอนที่แรกเนี่ย X แลกมาประมาณที่ใบละ100นะครับผมนะฮะใบละ100นะครับผมตอนนี้ก็ราคารับซื้อเนี่ย X รับซื้ออยู่ที่ใบหนึ่งประมาณ75 บาทเท่านั้นนะครับผมหลายๆคนบอกว่าถูกนะครับผมแล้วมันจะมีราคายังไงนะครับ แบงค์70 บาทนะครับผมโอเคใครที่แบงค์70 บาทกดเลข70มานะครับผมกดมาแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมแบงค์70 บาทที่มีราคานะครับเพื่อนๆดูตรงนี้นะ นี่ตรงนี้สำคัญสุดเลยนะครับผมเห็นไหมครับใบนี้เป็นหมวดทอธงนะครับนะฮะ ถ้าเป็นหมวดทอธงนะครับเพื่อนๆยังไม่มีราคานะครับใบหนึ่งไม่เกิน75 บาทนะครับพี่ หมวดทอธงใบหนึ่งไม่เกิน75 บาทนะครับผมแต่ถ้าเป็นหมวดพอพานนะครับผมเป็นหมวดพอพาน X รับซื้อใบละ 1,000 ถึง 3,000 บาท นะฮะถ้าเป็นหมวดพอพาน X รับซื้อใบละ 1,000 ถึง 3,000 บาทนะครับถ้าเป็น9พอพานนะครับราคาจะถูกกว่า8พอพานนะครับ ถ้า8พอพานราคาใบหนึ่งประมาณ 2,000 ถึง 3,000 นะครับผมนะถ้า9พอพานใบหนึ่งประมาณ 1,000 ถึง 2,000 นะครับนะใครที่มีแบงค์70พอพานทักหา X ได้เลยนะครับผมมีราคาแพง X รับซื้อใบละ 1,000 ถึง 3,000 บาทนะครับผมย้ำนะครับแบงค์70หมวดพอพานนะครับผมนะ X รับซื้อใบละ 1,000 ถึง 3,000 บาทนะฉะนั้นใครที่มีหมวดพอพานทักหา X ได้เลยนะครับผมนะครับผมนะโอเคสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับผมโอเค เดี๋ยววันนี้เรามาว่ากันยาวๆไปถึงแบงค์ที่ระลึกต่างๆเลยแล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวเหรียญรอสักครู่มีพอพาน3ใบคุณเอกนรินทร์มีพอพาน3ใบ พี่เอกนรินทร์นะครับผมกดไปที่หน้าโปรไฟล์นะครับพี่กดไปที่หน้าโปรไฟล์นะครับผมแล้วก็ กดมาที่ลิงก์นะครับพี่เอกนรินทร์นะครับกดไปที่หน้าโปรไฟล์ แล้วก็แตะไปที่ลิงก์ส่งภาพให้เอ็กดูนะครับนะพี่เอกนรินทร์กดไปที่หน้าโปรไฟล์นะครับผม มันจะมีลิงก์อยู่นะครับส่งภาพประเมินราคาพี่เอกนรินทร์นะครับแตะไปที่ลิงก์ก็ส่งภาพได้เลยครับเดี๋ยวเอ็กดูให้ว่ามันใช่พอพานจริงหรือเปล่านะครับถ้ามีพอพานเอ็กรับซื้อใบละ 1,000 ถึง 3,000 บาทนะครับผมโอเคต่อไปเป็นแบงค์80แบบนี้นะครับผมรอดูแบงค์500โอเคครับเดี๋ยวเอ็กเอาดูให้ แบงค์นะครับผมตอนนี้เป็นแบงค์80นะครับหลายๆคนมีเยอะนะครับแบงค์80แบบนี้ใครมีแบงค์80แบบนี้กดเลข80ให้เอ็กนะครับ นะฮะ ใครที่มีแบงค์80แบบนี้กดเลข80ให้เอ็กนะครับสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านสวัสดีพี่ๆทั้ง200ท่านด้วยนะครับผมนะใครที่เข้ามาแล้วแตะหน้าจอรัวๆกดถูกใจเป็นกำลังใจให้เอ็กได้นะครับผมใครที่มีแบงค์80แบบนี้กดเลข80ให้เอ็กนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมใครที่มีแบงค์80แบบนี้กดเลข80ให้เอ็กนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ ราคาเหรียญขึ้นอยู่กับสภาพไหนครับเดี๋ยวเอ็กมาดูให้นะครับผมอ่ะ โอเค นะครับผม80 <laughs> ไม่เป็นไรมีไม่กี่คนก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอ็กพามาดูนะครับผมแบงค์80แบบนี้นะครับผมพร้อมปกแบบนี้ตอนนี้เอ็กรับซื้อใบละ300ถึง350บาทนะครับผมราคารับซื้อประมาณ300ถึง350บาทต่อใบนะครับผมแบงค์80แบบนี้นะและถ้าใครมีนะครับตรงนี้นะเป็นหมวด S นะครับผม แบงค์80หมวด S นะครับผมแบบนี้นะ X รับซื้อใบละ 1,000 ถึง 3,000 เหมือนกันนะครับผมสวยๆเอาไปเลย 3,000 นะครับผมสวยๆเลขสวยๆเอาไปเลย 3,000 นะครับแบงค์80หมวด S ตรงนี้เป็นตัว S นะครับ S สิงคโปร์นะครับผมเอาไปเลยนะครับผมใบละ 1,000 ถึง 3,000 บาทนะฮะฉะนั้นใครที่มีแบงค์80แบบนี้ดูให้ดีๆนะครับทั้งหมด Q ยังไม่มีราคานะครับผมต้องเป็นหมวด S นะครับพี่ๆถ้าเป็นหมวด S มีราคาแพงนะครับผมฉะนั้นค่อยๆดูได้เลยนะครับผม โอเคครับต่อไปนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องเหรียญครุฑบ้างดีกว่านะครับพี่ๆนะเดี๋ยวเรามาคุยกันถึงเรื่องเหรียญครุฑบ้างดีกว่านะครับผม โอเค ใครที่มีเหรียญบาทตาครุฑปี 2517 นะครับผมนะ เอาให้ดูแป๊บหนึ่ง ใครที่มีเหรียญบาทตาครุฑปี 2517 นะครับผมนะ ใครที่มีเหรียญบาทตาครุฑปี 2517 แบบนี้นะครับผมกดเลข7ให้เองนะครับ นะสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับผม ใครที่มีเหรียญบาทตาครุฑปี 2517 แบบนี้กดเลข7ให้เองนะครับนะสวัสดีเพื่อนๆทั้ง100ท่านด้วยนะครับใครที่เข้ามาชมแล้วนะครับใครมีเหรียญตาครุฑแบบนี้ปี 2517 นะครับผมกดเลข7ให้หน่อยครับนะ ใครมีเหรียญบาทตาครุฑแบบนี้นะครับผมกดเลข7ให้หน่อยครับนะสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะ นะครับหลายๆคนกดเลข7กันมาเพียบเลยนะครับนั่นหมายความว่า ทุกคนส่วนใหญ่บ้านใครมีเหรียญบาทตาครุฑแบบนี้กดเลข7ให้เองนะครับ นะสวัสดีคุณอาร์มสวัสดีคุณ จันทการนะครับสวัสดีพี่หนุ่มสวัสดีพี่เอ๋นะครับผมสวัสดีพี่มาเฟียนะครับผมอ่ะโอเค ใครที่มีเหรียญบาทตาครุฑแบบนี้กดเลข7ให้เอ็กนะครับนะครับผมนะบ้านใครมีเหรียญตาครุฑเยอะๆแบบนี้กดเลข7ให้เอ็กนะครับนะสังเกตดูหลายๆคนกดเลข7เข้ามาครับเป็นจำนวนมากเลยนั่นหมายความว่าเหรียญบาทตาครุฑเนี่ยเราพบเจอได้ง่ายไม่ได้ยากมากนะครับผมนะเหรียญบาทตาครุฑปี2517แบบนี้พบเจอได้ง่ายนะครับไม่ได้ยากมากนะครับผมแล้วก็ เพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วที่ X รับซื้อ5เหรียญละ500ถึง5,000น่ะมันเป็นแบบไหนนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมเหรียญบาทตาคุดปี2517เนี่ยโดยปกติแล้วถ้าเราพลิกแบบนี้นะครับเขาจะหันไปคนละทางกันนะเหรียญบาทตาคุดนะครับปี2517ถ้าเราพลิกแบบนี้เขาจะหันไปคนละทางกันนะครับผมนะสังเกตดูนะครับเขาจะหันไปคนละทางถ้าเขาหันขึ้นทางเดียวกัน X ถึงจะรับซื้อเหรียญละพันนะครับเหรียญละ500ถึง5,000นะครับผมนะฮะ ลองดู X เอามาให้ดูนะครับผมอันนี้เป็นเหรียญบาทตาคุดที่ X เก็บไว้นะครับผมตัวที่มันมีราคาแพงนะที่ X ซื้อมานะครับผมเห็นไหมครับนี่ เพื่อนๆลองดูไปด้วยกันนะครับผมเห็นไหมเหรียญบาทตาคุดที่หันขึ้นไปทางเดียวกันแบบนี้เห็นไหมครับนี่หันขึ้นไปทางเดียวกันแบบนี้ถ้าสภาพไม่ค่อยสวยแบบนี้ก็ประมาณ500ถึง1,000นะครับผมถ้ามันไม่ค่อยสวยแบบนี้ประมาณ500ถึง1,000นะครับเพื่อนๆจับทางซ้ายแล้วหมุนไปทางซ้ายหมุนไปทางขวาก็ได้นะครับถ้ามันหันขึ้นทางเดียวกัน X รับซื้อเหรียญละ500ถึง5,000 บาทนะครับผม และถ้ามันเป็นสภาพสวยๆวิ้งๆแบบนี้นะ สภาพสวยๆวิ้งๆแบบนี้แล้วมันหันขึ้นไปทางเดียวกันนะครับเพื่อนๆเอาไปเลย 5,000 บาทครับผมนะฮะ สภาพสวยๆเอาไปเลย 5,000 บาทนะครับผม โอเค นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็ที่ X รับซื้อนะครับผมมันจะต้องมีจำนวนเยอะๆแบบนี้นะครับนะเรามาดูกันนะครับผมนี่ที่ X รับซื้อนะครับผมนี่เป็นเหรียญคุดเห็นไหมครับเราจะมีทั้งหมด440เหรียญแบบนี้นะครับ FC สุพรรณมาขายนะครับผมX จ่ายเงินไป 11,000 บาทนะฮะเอาไปส่งใครครับส่ง X หรือเปล่าแถวไหนครับนครปฐมจ้านะฮะ เนี่ยเหรียญตาคุดแบบนี้นะครับพี่ๆ440เหรียญแบบนี้นะ X รับซื้อ 11,000 บาทนะครับผมตกเหรียญละ25 บาทนะครับถ้าเป็นตัวธรรมดาแบบที่ว่ามันหันคนละทางแบบนี้นะ X รับซื้อนะครับผม นะเหรียญละ25 บาทเท่านั้นบางคนอาจบอกว่า มันได้ถูกจังครับก็มันเป็นตัวธรรมดานะครับแล้วก็จำนวนการผลิตมี248ล้านเหรียญนะครับ มีจำนวนการผลิตเยอะเลย240กว่าล้านเหรียญนะครับมีเยอะครับใช่ คุณโอบอกมีเยอะครับมีตัวไหนเยอะมีเหรียญคุดเยอะหรือเปล่านะมีเหรียญคุดเยอะแต่ไปที่หน้าโปรไฟล์นะครับผมนะที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์แล้วก็ส่งภาพมาให้เอ็กดูได้นะครับผมนะส่งภาพมาให้เอ็กดูได้อ่ะใครที่เพิ่งเข้ามาชมเอ็กเป็นครั้งแรกสามารถแคปหน้าจอได้นะครับนะ ใครที่เพิ่งเข้ามาชมเอ็กเป็นครั้งแรกก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับผมนะแคปหน้าจอไว้เพื่อที่เนี่ยมันมีข้อมูลการติดต่อร้าน X แล้วก็มีข้อมูล เหรียญหมุนเวียนของรัชกาลที่9ที่ X รับซื้อแล้วก็ร้านอื่นๆรับซื้อด้วยนะฉะนั้นก็ค่อยๆดูกันไปนะครับพี่ๆนะค่อยๆดูกันไปโอเคเดี๋ยวเรามา ใครอยากมีใครมีคำถามไหมครับว่าจะอยากทราบว่าเหรียญของตัวเองแบบไหนตัวไหนที่มันมีราคานะครับผมนะแบบไหนตัวไหนที่มันมีราคาสามารถถามมาได้นะครับนะเดี๋ยว X เอามาให้ดูวันนี้ แบงค์5บาทรุ่นเก่ารับไหมนะครับผมโอเคเดี๋ยวไอ้วันนี้มันคุยถึงเรื่องแบงค์5บาทกันดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเอาแบงค์5บาทให้ดูนะครับผม รอแป๊บหนึ่งนะ อยู่ไหนนอแบงค์5บาทแบงค์5บาท นี่ก็จะเป็นแบงค์ที่ X รับซื้อไว้นะครับผม X พยายามจะหาแบงค์5บาทให้เพื่อนๆได้ดูอ่ะโอเค ง่ายๆ5บาท5บาท5บาท โอเคนะครับผม สวัสดีพี่ๆทั้ง60ท่านด้วยนะครับผมนะวันนี้มีคนดูน้อยนะครับผมแต่ไม่เป็นไร โอเคใครที่มีแบงค์5บาทแบบนี้นะครับผมกดเลข5เองนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมใครที่มีบ้านใครที่มีแบงค์5บาทแบบนี้หรือใครที่มีแบงค์5บาทแบบนี้ กดเลข5เองนะครับนะ <laughs> ใครที่มีแบงค์5บาทแบบนี้นะครับผมนะ5บาทเป็นรูปหลังวัดแบบนี้นะครับผมกดเลข5เองนะครับบ้านใครที่มีแบงค์5บาทรูปหลังวัดแบบนี้กดเลข5เองนะครับนะแบงค์5บาทแบบนี้นะครับผมเป็นรูปหลังวัดแบบนี้บ้านใครมีหรือพี่ๆท่านไหนมีกดเลข5ให้เอกดูหน่อยครับนะฮะโอเคนะครับมีคนกดเลข5มานะครับนะสังเกตได้ว่า เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าแบงค์5บาทเนี่ยราคารับซื้อเท่าไหร่นะครับผมเพื่อนๆจะได้เข้าใจเป็นทิศทางเดียวกันนะครับนะ โอเคแบงค์5บาทจะมี2ตัวนะครับผม อันนี้เขาเรียกว่าสภาพไม่ผ่านการใช้งานคุณ user 3B3 นะครับผมมีแบงค์5บาทนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันครับ แบงค์5บาทแบบนี้เรียกว่าแบงค์5บาทแบบ11นะครับผมนะแบงค์5บาทแบบนี้เรียกว่าแบงค์5บาทแบบ11นะครับผมราคารับซื้อถ้าสภาพใหม่ๆกิ๊บๆแบบนี้นะครับผมสภาพไม่ผ่านการใช้งานแบบนี้นะ X รับซื้อใบละ50ถึง70บาท ใบละ50ถึง70บาทนะครับผมและถ้าเกิดมีเป็นแหนบๆเนี่ย X รับซื้อแหนบละ 8,000 นะครับผมนะ 7,000 ถึง 8,000 นะครับก็ต้องไปดูกันว่าสภาพขาวสวยไหมถ้าขาวสวยก็ แหนบละ7ถึง 8,000 นะครับแหนบหนึ่งก็จะมี100ใบนะครับผมแต่นะครับพี่ๆถ้าใครที่มีแบงค์5บาทแบบนี้นะครับผมนะ ที่มีคำว่าที่ระลึกเปิดโรงพิมพ์แบบนี้นะ X รับซื้อนะครับผมใบบนเนี่ยใบหนึ่งไม่เกิน30ถึง80บาทนะครับผมนะถ้าผ่านการใช้งานก็30 40นะครับส่วนใบล่างเห็นไหมครับมีคำว่าที่ระลึกเปิดโรงพิมพ์นะพี่ๆเห็นไหม นะครับแบงค์ <laughs> ชมพูใช่ ที่ระลึกเปิดโรงพิมพ์ธนบัตรนะครับใครที่มีแบงค์5บาทที่ระลึกเปิดโรงพิมพ์ธนบัตรแบบนี้นะ สังเกตดูนะครับที่ระลึกเปิดโรงพิมพ์ธนบัตรธนาคารแห่งประเทศไทย24มิถุนาแบบนี้นะครับพี่ๆ X รับซื้อใบละ 3,000 ถึง 5,000 บาทนะครับใครที่มีแบงค์5บาท ที่ระลึกเปิดโรงพิมพ์แบบนี้นะครับผมแบงค์5บาทหลังวัดนะครับนะและสังเกตดูด้านหน้าเลยนะครับถ้ามีคำว่าที่ระลึกเปิดโรงพิมพ์แบบนี้นะครับผมนะที่ระลึกการเปิดโรงพิมพ์แบบนี้นะ X รับซื้อใบละ 3,000 ถึง 5,000 บาทนะครับผม ย้ำว่าต้องมีคำว่าที่ระลึกเปิดโรงพิมพ์แบบนี้นะมันจะมีขอบล่างมันจะเขียนคำว่าที่ระลึกเปิดโรงพิมพ์ธนบัตรแบบนี้นะครับผมนะ X รับซื้อใบละ 3,000 ถึง 5,000 บาทนะครับผมเพราะว่าตัวนี้พบเจอได้น้อยผลิตน้อยเห็นไหมครับนะราคาประเมินก็มีประมาณนี้เห็นไหมครับนะฉะนั้นใครที่มีแบบนี้ลองไปพลิกดูเลยถ้าขอบล่างด้านหน้ามีคำว่าที่ระลึกเปิดโรงพิมพ์มีราคาแพงครับพี่ๆนะฮะใครที่มี อย่าว่าแต่แบงค์5เลยแบงค์10ก็เหมือนกันนะครับผมนะ โอเคแบงค์10รูปหลังวัดแบบนี้นะครับผมแบงค์10 บาทข้างหลังรูปวัดแบบนี้นะครับผม ใครมีคำว่าที่ระลึกเปิดโรงพิมพ์อยู่ด้านล่างนะ X รับซื้อใบละ 3,000 ถึง 5,000 บาทเหมือนกันนะครับผมใครที่มีแบงค์10 บาทรูปหลังวัดนะครับผมและมีคำว่าที่ระลึกเปิดโรงพิมพ์อยู่ตรงขอบล่างแบบนี้นะครับผมเอาให้ดูชัดๆ มันจะมีคำว่าที่ระลึกเปิดโรงพิมพ์ธนาคารแห่งประเทศไทยอยู่ด้านขอบล่างแบบนี้นะ พี่เอาไปเลยครับ 3,000 ถึง 5,000 บาท นะครับผมเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวหายากนะครับที่เขาเอ็กทำให้ดูเนี่ยมันคือตัวหายากเท่านั้นแหละครับ นะครับถ้าหาง่ายๆราคาไม่แพงนะครับผม อ่ะโอเค แล้วก็มันจะมีแบบนี้ด้วยอ่ะเอ็กเอาให้ดูนะครับผมเพื่อนๆชอบจำสับสนนะครับเห็นไหมครับ ถ้าเป็น120ปีสีส้มแบบนี้ไม่มีราคานะครับเพื่อนๆเพื่อนๆจำให้ดีนะครับผมนะถ้าเป็นแบงค์10 บาทนะครับผมเป็นที่ระลึกสีส้มแบบนี้ เนี่ยเขียนว่าแป๊บนึงนะอีกแตะก่อน120 ปีกระทรวงการคลังแบบนี้ไม่มีราคาแพงนะครับนะราคามันไม่แพงนะครับจำไว้นะครับแบงค์10 บาทที่มันมีตัวเลขไอ้ตัวหนังสือสีดำข้างหลังต้องเป็นรูปวัดนะครับแล้วก็เพื่อนๆจำไปด้วยกันนะครับผมแบงค์10 บาทถ้าเป็นรูปม้าราคาไม่แพงครับผมถ้าเป็นตัวปกติรูปม้าไม่ว่าจะมีคำว่า120 ปีหรือไม่มีคำว่า120 ปีราคาไม่แพงนะครับ แบงค์10 บาทที่มีราคาแพงต้องมีคำว่าที่ระลึกเปิดโรงพิมพ์แบบนี้และข้างหลังต้องเป็นรูปวัดนะครับหลายๆคนชอบจำสับสนนะครับผมเอาตัวนี้มาให้ X ดูนะตัวสีส้มอย่างนี้ไม่มีราคานะครับไม่ใช่ตัวที่มีราคานะครับต้องเป็นตัวหนังสือสีดำแบบนี้นะครับพี่ๆมันถึงจะมีราคานะครับผมนะฮะ โอเคสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับผมแตะหน้าจอรัวๆกดถูกใจเป็นกำลังใจให้ X ได้นะครับผมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ X ได้นะครับผมนะฮะเดี๋ยววันนี้เรามาเปิดคำถามนะครับเปิดโอกาสให้เพื่อนๆ สอบถามนะครับคำถามมี3ใบครับ พี่ นนท์ เรียกพี่นนท์แล้วกันนะครับ มี3ใบมีแบบไหน3ใบเอ่ยมี3ใบสามารถส่งภาพให้เอ็กดูได้เหรียญบาทตาคุดปี2517มีราคาไหมคุณแทนนะครับผมบอกว่าเหรียญบาทตาคุด2517มีราคาไหมนะก็ถ้าเป็นตัวธรรมดานะครับผมนะอย่างเช่นกองนี้มี440เหรียญ X รับซื้อ 11,000 บาทนะครับผมฉะนั้นต้องดูให้ดีๆนะครับว่ามันเป็นตัวที่มีราคาไหมคือถ้าเกิดมันไม่มีราคามันต้องมีเยอะๆนะครับผมนะถ้ามันไม่ใช่ตัวที่มีราคามันก็ต้องมีเยอะถ้าเป็นตัวที่มีราคานะครับผม ถ้าเป็นตัวที่มันมีราคาเนี่ยคือพี่ๆลองพลิกดูแบบนี้นะด้านหัวและด้านก้อยต้องหันขึ้นไปทางเดียวกันนะครับผมถ้าหันคนละทางคือตัวปกตินะครับผมถ้าหันคนละทางคือตัวปกติเหรียญหนึ่งไม่เกิน25 ถึง 30นะครับต้องมีเยอะแบบนี้นะครับถ้ามี400กว่าเหรียญบนแบบนี้ก็รับเงินหมื่นกว่านะครับผมถ้าเกิดว่ามันหันคนละทาง ขออภัยไม่มีราคาถ้ามันหันทางเดียวกันแบบนี้เหรียญเดียวก็ขายได้นะครับผมเอ็กรับซื้อตั้งแต่500ถึง 5,000 บาทนะครับผม เนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆจับแบบนี้แล้วก็ลองพลิกแบบนี้ดู นะเห็นไหมมันหันขึ้นไปทางเดียวกันนะครับถ้าหันขึ้นไปทางเดียวกันแบบนี้มีราคานะครับผมแบงค์500ที่ระลึกเหรออ่ะเดี๋ยวเอ็กเอาให้ดู คุณกุ๊กนะครับผมคุณกุ๊กอยากดูแบงค์500นะครับผมโอเค500ที่ระลึกใช่ตัวนี้หรือเปล่าเอ็กเอาให้ดูนะครับผม โอเค ใช่ไหมครับคุณกุ๊กใช่คุณกุ๊กอยากรู้ราคาแบงค์500ตัวนี้ไหมครับนะแบงค์500ตัวนี้นะครับผมเขาเรียกว่าแบงค์500ปกไหมอุปกรณ์ก็จะมีตั้งแต่ กล่องนอกนะครับผมกล่องนอกนะครับผมแล้วก็ปกไหมแบบนี้นะครับปกไหมแบบนี้นะครับผม แล้วก็มีซองขาวคู่มือแล้วก็มีคู่มือด้านในนะครับผมนะฉะนั้นเพื่อนๆต้องดูให้ดีนะครับอุปกรณ์ต้องครบนะครับอุปกรณ์ครบตอนนี้รับกันอยู่ที่800 ถึง 900 บาทนะครับ เพื่อนๆบอกมันถูกจัง800 ถึง 900 บาทครับพวกนี้คือเป็นที่ระลึกแล้วก็ผลิตออกมาเยอะนะฉะนั้นราคาก็จะไม่แพงมากนะครับผมสมัยก่อน X เคยซื้อเป็นพันเลยนะ 1,200 ถึง 1,500 เลยนะพีคๆนี่อาจจะถึง 2,000 เลยนะเมื่อก่อนนะผมแต่ตอนนี้ราคาเหลืออยู่ที่800-900นะน่าเศร้าใจจริงๆนะครับผมใช่ตัวนี้ไหมครับคุณกุ๊ก โอเค ครับอุปกรณ์ครบแบบนี้ X รับซื้อ800 ถึง 900 บาทนะครับผมนะอุปกรณ์ครบแบบนี้ X รับซื้อ800 ถึง 900 บาท เดี๋ยวมันมีตัวนึงครับผมแบงค์500ที่หลายๆคนถามเข้ามาเยอะนะครับผม มันมีอีกตัวนึงนะแต่ว่าพอดี X ไม่ได้เก็บไว้นะเพราะมันไม่ค่อยมีราคาเดี๋ยว X เปิดให้ดูนะครับผม แบงค์500ตัวที่ เขาถามกันมาเยอะนะครับ ใช่ตัวนี้หรือเปล่าตัวไหนเอ่ยนี่ ครับผมอ่ะโอเคก็จะมีอีกตัวหนึ่งไม่ใช่ <laughs> อ่ะตัวนี้ นะครับเพื่อนๆแบงค์500ตัวนี้มีคนถาม X เข้ามาเยอะนะครับผมแบงค์500สมเด็จพระพันปีหรือพระราชินีตัวนี้นะครับมีคนถาม X เข้ามาเยอะนะครับผมว่ามีราคาไหมนะครับแบงค์500ตัวนี้นะครับผมราคายังไม่แพงนะครับนอกจากคนที่มีสะสมเป็นร้อยๆใบเขาเรียกว่า1แหนบ1แหนบนี่คือมีเลข1 01ไปจนถึง00นะครับ100ใบเลขเรียงนะครับผมแหนบ1ก็อยู่ประมาณ 5,200 52,000 บาทถึง 55,000 บาทแต่ต้องมี100ใบซึ่ง100ใบน่ะหน้าแบงค์มันก็อยู่ที่ 50,000 อยู่แล้วนะครับผมแต่มันจะขายได้ประมาณบวกกำไรได้ประมาณ 2,000 ถึง 5,000 บาทนะครับรุ่นนี้นะ และถ้ามันยังเป็นใบๆนะครับผมยังไม่มีราคานะครับแบงค์500รุ่นนี้ถ้าเป็นใบๆนะครับผม ถ้าเป็นใบๆยังไม่มีราคานะครับผมใบหนึ่งก็ขายกันในตลาดก็ไม่เกิน520ถึง530อะไรเงี้ยฉะนั้นเวลาที่เขารับซื้อกันส่วนใหญ่เขาจะแลกกันอยู่เฉยๆแลกกันแค่เท่าหน้าแบงค์นะครับผมยังไม่มีราคาแพงนะฮะแบงค์500ตัวนี้นะถ้าเป็นไปได้ใครที่มีก็เก็บไว้ก่อนนะครับราคายังไม่แพงนะครับผมเหรียญ1บาทรูปเรือมีราคาไหมเดี๋ยวเรามาดูเหรียญ1บาทรูปเรือนะครับผมนะฮะเหรียญ1บาทรูปเรือเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม โอเค เหรียญ1บาทรูปเรือนะครับผมนี่อันนี้คือเหรียญ1บาทรูปเรือนะครับผมนะ ใครที่มีเหรียญ1บาทรูปเรือแบบนี้กดเลข20ให้ X นะครับนะสวัสดีครับเพื่อนๆใครที่มีเหรียญ1บาทนะครับผมเรือหงส์แบบนี้กดเลข20ให้ X นะครับนะใครที่มีเหรียญ1บาทตาหงส์แบบนี้กดเลข20ให้ X นะครับเหรียญเรือบาท <laughs> เหรียญเรือบาทเหรียญ1บาทเรือ เรือหงส์นะครับ ปี 2520 นะครับผมล่าสุด X เปิดคลิปไปเจอนะครับผมนะใครก็ไม่รู้นะครับรับซื้อเหรียญละ 20,000 บาทนะใครก็ไม่รู้นะประกาศรับซื้อเหรียญละ 20,000 บาทเพื่อนๆฟัง X ทางนี้เลยนะครับเหรียญบาทเรือหงส์ราคาไม่แพงนะครับผมไม่มีทางถึงราคา 20,000 บาทนะครับผมไม่ว่าจะเป็นผู้สั้นหรือผู้ยาวนะครับผมนะราคาไม่ถึง 20,000 บาทและใครที่ ดูให้ดีๆเนี่ยผู้สั้นผู้ยาวเขาสังเกตกันตรงนี้นะครับผมนะสังเกตตรงนี้อันนี้เขาเรียกว่าผู้ยาวตัวปกตินะครับผมถ้าผู้สั้นจะเป็นมนๆนะครับนะไม่ชัดเดี๋ยวเอาชัดๆให้ดูนะครับผมนะเหรียญบาทเรือหงส์นะครับผมมันจะมี2ตัวผู้สั้นกับผู้ยาวนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆจำไว้เลยนะครับเหรียญบาทเรือหงส์ไม่มีราคาแพงนะครับผมใหม่ๆแบบนี้ X ขายไม่เกิน 8-10 บาท นะครับผมราคารับซื้อไม่เกิน5 บาท6 บาทนะครับผมนะ นี่เดี๋ยวพามาชมความรู้กันเลยแล้วกันนะอันนี้เขาเรียกว่าเหรียญบาทเรือหงส์นะครับผมสังเกตดูนะครับถ้าผู้ยาวนะครับตรงนี้จะเป็นฝอยๆ ถ้าผู้สั้นตัวที่ไม่นิยมตัวที่เขานิยมกันนะครับ มันจะเป็นมนๆแบบนี้นะครับเวลาสังเกตดูให้ดูผู้ยาวจะมีเป็นผู้ๆนะครับมีหยักๆเยอะๆเห็นไหมครับ ผู้สั้นจะเป็นมนๆแบบนี้นะครับผมราคาต่างกันนิดหน่อยนะครับผมสภาพไม่ผ่านการใช้งานขายกันอยู่ 30-40 บาทตอนนี้นะครับผู้สั้นนะเหรียญละนะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นผู้ยาวแบบนี้นะครับผมไม่เกิน 5-10 บาทนะครับผมถ้าผ่านการใช้งานแล้วนะครับ X มีเพียบเลยนะครับผมถ้าผ่านการใช้งานแล้วเนี่ย X มีเป็นพันๆเหรียญเลยนะครับผมนะไม่มีราคานะครับผมร้านไหนที่บอกจะซื้อ 20,000 30,000 นะครับ เพื่อนๆมาซื้อ X ไปขายได้เลยเห็นไหมครับนี่คือเหรียญบาทเรือหงส์นะครับเพื่อนๆเห็นไหม นะครับเหรียญบาทเรือหงส์ไม่มีราคานะเพื่อนๆจำไว้นะครับผมเหรียญบาทเรือหงส์ไม่มีราคานอกจากว่าเขาจะผิดปกติเช่นหันไปคนละทางเหมือนเหรียญครุฑที่เอ็กบอกเมื่อกี้ถ้าเขาหันไปทางเดียวกันถึงจะมีราคานะครับผม นะแต่ราคาก็ยังหลักร้อยอยู่นะถ้าใครบอกว่า 20,000 ไม่เป็นความจริงนะครับพี่ๆนะมาเตือนกันไว้ด้วยฝากเตือนกันไว้ด้วยนะครับผมนะ โอเคครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมนะเดี๋ยววันนี้เราลากันไปก่อนนะครับผมใครที่เพิ่งเข้ามาชมเอ็กเป็นครั้งแรกก็สามารถแคปหน้าจอได้เลยครับผมแคปหน้าจอเอาไว้ดูนะครับว่าร้าน X นะครับต้องติดต่อทางไหนอะไรยังไงนะครับผมนะข้อมูลการติดต่อแล้วก็ข้อมูล เหรียญต่างๆที่ X รับซื้อนะครับว่ารับซื้ออะไรบ้างแบบนี้ก่อนใช้พี่สามารถดูได้เลยนะครับถ้าตรงตามนี้มีราคาแพงนะครับผมนะฮะ งั้นวันนี้เราลากันไปก่อนนะครับพี่สวัสดีครับ